I'm walking in a club
สวัสดีเพื่อนเพื่อนเพื่อนสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้เรามีแผนการไปเที่ยวพิษณุโลกกัน แต่ว่าภารกิจหลักในวันนี้เนี่ยเราจะต้องไปหาซื้อโทรศัพท์ให้เพื่อนของเรา ก็คือไอ้วีรยุทธ์หรือที่รู้จักกันดีก็คือไอ้คำก็เป็นสมาชิกของ FiveHere นะครับแต่คนคงจะรู้จักกันดีนะคิดว่าคงจะรู้จักกัน ปกติแล้วเนี่ยจะไปกันห้าคน แต่ครั้งนี้ไปกันแค่สามคนก็พอคือไอ้อีกสองคนเนี่ยมันไม่ยอมมาร่วมทางด้วย เนื่องจากว่าติดภารกิจที่บ้าน นะครับตอนนี้ก็เก้าโมงครึ่งแล้วรถไฟออกสี่โมงยังไม่ได้ซื้อตั๋วเลยโอเคครับขอไปซื้อตั๋วก่อนนะครับเพราะว่าไอ้สองคนนั้นมันก็ไม่รู้ไปไหนก็เลยต้องมาอัดเปิดตัวคนเดียวเนี่ยไว้เจอกันครับว่าการเดินทางจะเป็นไงครับ โคตรมัน
It's gonna be poppin' tonight. It's gonna, it's gonna be poppin', yeah. The champagne's poppin' tonight. Bring out the bottles, oh, I'm ready to go. Bring out the bottles, oh, I'm ready to go, go, go. Bring out the bottles. Bring out the bottles, oh. Bring out the bottles, oh. Bring out the bottles, oh. Bring out the bottles.
ครับ หาไอ้คำ
คุยกับใครวะ อ๋อไอ้เหี้ยตามกูนึกว่าบิน
คุณคำมาคุยกับใครครับตอนเนี้ย
แฟนใหม่มั้ง
แต่งตัวเท่เหลือเกินนะ
แฟนใหม่ แฟนใหม่วะ
เออ แฟนใหม่แล้วเนี่ย
ใหม่
อยู่กับแฟนใหม่แล้ว อะ ทำไมมึงมาก่อนไม่ซื้อตั๋ว
เฮ้ยโหยังไม่ถึงเลยตัวเรายังไม่ซื้อ
เหรอ
มากับมึงสองคน
อื้อหือ
แล้วไม่
ไปซื้อตั๋วให้กูเลย
ไปดิเอ้ารถจะมาแล้ว
เอาตั๋วมา
ก็ไปเอามาดิ
อยู่ไหวเดียว
ก็ไป ไปสั่งมาให้กู
เอ้า เขามีกันหมดแล้วมึงไม่มีมึงก็ต้องไปคนไปสั่งเลยวะ
เอา เอามาให้เอามาให้กูตั๋ว
เอาเฮียไปขอน
มึงถือไว้ ไม่ต้องฉีก
บอกแล้วหาอะไรกอดมันเชื่อกูนี่
นี่ไงกอดหมาเนี่ย
ดูหน้ามันดิ
หน้าตาไร้อารมณ์
หน้าแม่งนิ่งเหี้ย
หน้าตาไร้อารมณ์แม่งทำตาขวางมาอีก นอนไหม
หน้าปากนี้อาจจะมีความสุข
นอนไหม
มันก็นอนอยู่ไม่ใช่เหรอวะ
ช่วยด้วยนะช่วยกูด้วยนะ
ไม่ช่วย เปิดออกหนีแล้วกลัว
แล้วแต่ก่อนมันเที่ยวค่ะ ถ้าไม่ติดโทรศัพท์ที่ร้าน เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ นี่ก็ถ่ายได้ปะ
ยังไม่ได้กดชัตเตอร์เลย
นี่ก็ถ่ายได้ปะ
ยังไม่ได้กดอะไรเลย
จะหลับคนจะหลับจะนอน
เอาเอาก็หลับไปสิ
อะไรกูถ่ายฮะ
ไม่ถ่ายไม่ได้ <laughs>
นี่ก็ถ่ายได้ปะ
จะไปไหนกัน
แต่นี่กล้า
ก็ถือ ก็ถือหน่อยก็ได้
โหให้กูเป็นดาราก็ไม่มีเมคองเมคอัพให้กูเลย
ก็เดี๋ยวค่อยมี เดี๋ยวแต่งให้ทีหลัง ก็นะ
เปื่อย รอแล้วครับ ตรงนี้เท่าไหร่
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
กรุงเทพมาครับเดินไปเดินมา
ก๊อฟ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอะ
ตอบมาหน่อย ตอบมาหน่อย
อยู่ตลาด
ไหนมองนี่ อยู่ไหน
ตลาดอ้าวทำไรแล้วมึงอะตลาด
<laughs> ตลาดเนี่ย อ๋อ สวยนะฮะ สวย
ต้องหาซื้อกระเป๋า ว่าข้างหน้าโอเค เนี่ย มันวาร์ปเข้าไป ถามเราจะมาวาร์ป
จะมาหากระเป๋าหรือหาเสื้อเนี่ย
ถูกถูกแล้วถามว่าทำไมไม่วาร์ป ไอ้คำมันจะข้าวต้มใช่ไหม
เรา เราจะมาทำอะไรเนี่ยกินข้าวใช่ไหม
มันเป็นข้าวต้ม
เออว่ะ
กูบอกว่าร้านตรงนั้นตรงตลาดอ่ะที่มันเป็นคำสั่งอ่ะ มันมันเดินตันที่อะไรมันเจอโน้น
เออ เหมือนหลงนะ ภารกิจ ภารกิจวันนี้
หาร้านข้าว
หาหาหาข้าวกินกันก่อน มาถึงนี่ยังไม่มีข้าวกินกันเลย
เซเว่นไหม
ไปเซเว่นไหม
ไม่ใช่ เออก็ได้ปะ
บอกตรงครับหลงครับ
ว่าไอ้บ้าต่างกันเดิน
เออ
เข้ามา
มันบอกว่า
มาครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ครั้งก็ไม่รู้นะมากี่ครั้งก็หลงทุกครั้ง นี่ครับเดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อนนะยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีนี่ไงเซเว่น
ใช่ใช่
ดูที่เซเว่น ข้าวอะไรครับ
ทำไปแล้วมึงก็ทำไปแล้ว เดี๋ยวสองอร่อยอร่อย
ได้ยินเสียงไหมเนี่ย
ได้ยิน
มาใกล้ๆหน่อยดิ
ให้เห็นอันนี้ด้วยไง
อ๋อหลังจากที่แวะเซเว่นกันมานะ มาดูร้านข้าว
เออ
ก็มาดูกันว่าข้าวแต่ละคนมีอะไรบ้าง ผมเป็น
อันนี้ดูร้านข้าว
ไม่แดกแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรครับแดก ของผมเหมือนจะเป็นแกงไก่หรือเปล่านะ
พะแนง
พะแนงไก่
ไก่ทอด
เออ
น่ากินมาก
มึงแดกมึงแดกแดกเนาะ
กินเลยครับจะได้ไม่เป็นภาระ
กินอะไรล่ะ
กินเลยครับ
โลกหนังมา
เวลาถ่ายแล้วแม่งภาพใหญ่ที่ผายเลย
มันเหมือนตา
แปลกๆ
อันนี้มันเหมือนตามองอ่ะ
เออ เหมือนไม่ใช่เลนส์อะ เป้าหมายต่อไปไปไหนต่อ
ไปเซ็นทรัล
ไปไหนนะ
เซ็นทรัล
ไปซื้ออะไร
ไปซื้อโทรศัพท์
ไปเซ็นทรัลซื้อ Zenfone
Yes มุก มุก
อันนี้มุกว่า
มุกเหรอ
เปล่า
ไอ้มุกกันเหรอมันไม่
ทำไมมุกเซ็นทรัลกับ Zenfone นี่ไม่ผ่านใช่ไหมเนี่ย
ไม่เลยว่ะ ไม่เลยอ่ะ
โอ้โห ยังไม่ได้เหรอ
กูเคยดูราคาแล้วมันไม่เกินมันมี
มึงเอาปะเนี่ย
อ้าวไม่เอามา
หยิบมาขนาดเนี้ย
เอาแล้วเดินออกมาไหมไม่รอ
เขาบอกให้เดินตามมา
อ๋อ ฮะ เท่ครับเท่เท่ชอบ วัดเป็นหัวใจ เท่อะ
เท่าไหร่
มาดูอะไรครับโอ้โหราคานี่แตกไปเลย
นี่คืออะไรแท็กซี่อัลฟาเฮ้ยเชี่ยบางดีอะ
อืม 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 โหแสง flare สวย ด่าด่าอะไรกู
อะไร
ด่าอะไรกู
รู้ด้วย ผมบอกว่ามันใช่เวลาไหม
อ๋อ ก็ อื้อหือ คลิปมันจะเดินเรื่องไม่ได้
ไปเดินอยู่ข้างนอก
กูจะเดินทำอะไรล่ะ อ๋อ
มึงอ่ะช่วยกูซื้อสักหน่อยดิ
อ่ะถ่ายด้วย
ซื้อดิ โอ้โหเดี๋ยวดูมุมสูงก่อนเลยครับ ของมีให้เลือกเยอะแยะ เหมือนมาทำ อะไรสักอย่าง
เออ ตอนนี้เราอยู่ที่ บี ทู เอส แหล่งรวมอุปกรณ์มากมาย
ชนปุ้ง
หลายอย่าง เดินเลยมาข้างหลังด้วย ชนของเขาล้มอีก แล้ว ตอนนี้เรามาดูอะไรกัน
ได้ไป
นู่นนู่นนู่นขาตั้งไม้
ไอ้ยา ซื้อการ์ดไหม สี
วันนี้ก็ได้อะไรใหม่ๆมาเยอะเลยนะฮะ ใหม่ๆได้อะไรใหม่ๆมาเยอะเลย ก็อาจจะแปลกตาไปบ้าง
อืม สกสไหม
ไปหาไอ้ก๊อฟกัน
ดูพวกมึง happy นะ
มากอะ ซื้อเยอะนะเนี่ย
เอออะไรล่ะ อ๋อ
ด้วยกูจะเลือกดู
อ๋อกา
อืม
รุ่นเท่าไหร่เนี่ย สามสิบบาท
อ๋อ สนใจหนังสือ เอ้ย สมุด
สวยอะสามสิบบาท
ไหนอะ อืม สวยดีนะ
ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวจีทูจัดให้นะคะ และแน่นอนค่ะอย่างที่บอกว่าส่วนลดมากมายขนาดนี้ ไม่รีบจับจองเป็นเจ้าของไม่ได้แล้วนะคะนอกจากนะคะราคา
ลงมา เข้าไป ไม่มีอะไรไม่มีตังค์ ลง
คือเอา
พิเศษค่ะยังมีราคาพิเศษกว่านี้อีกใน
มาเดินลงบันไดเหรอเนี่ย
ใช่
ส่วนของราคา one price ค่ะเริ่มต้นอยู่ที่
โถ
แปดร้อยเก้าสิบบาทในส่วนของเสื้อเชิ้ตหลากหลายสีสันมาพร้อมกับคุณภาพนะคะกับเนื้อผ้าที่ใส่แล้วนุ่มและใส่แล้วสบายมากๆเลยค่ะ
อ๋อจะจะอ่าเดินเอาเดินมาจ้า นี่มึงรีบอะไรขนาดนั้นน่ะ
หนุ่มๆท่านไหนบอกว่าชอบใส่เชิ้ตแขนยาวอยากจะได้เครื่องเชิ้ตตัวใหม่ของตัวทั้งตัวแนะนำเลยแล้วกันค่ะจาก ดีเจเคาน์เตอร์นั่นเองนะคะราคาพิเศษราคาเพียงแค่สามร้อยเก้าสิบบาทคุณสามารถเลือกของ
รู้สึกว่าเราจะอยู่ร้าน ร้านอะไรวะเนี่ย
ละไอ้ขายเสื้อกีฬา
อืม
ขาย
ขอเขาลูกไปก่อน
โอ้โหจะไปใส่รูปไปเนี่ยกระเป๋าใส่ไปตอง
ซื้อไปใส่ดินสอ
โอ้โหเวอร์ไปป่ะกูใส่รูปไปตองยังดีกว่าเลย อืม ฮะ เท่าไหร่นะ
หกร้อย
หกร้อย อ้าวมีตังค์ไม่ใช่เหรอมันไม่ซื้อแล้วครับ
เริ่มต้นที่สามพันเก้าไปจบที่แสนสอง ใช้หนี้กันมา อ๋อครั้งที่เราเข้าอ่ะ
เขาบอกว่าควร ทัวร์เราตอนนี้กำลังบูมเลย
แล้วเขาเข้าไปทำอะไรกันนะ ไอ้สอง
ไหนอ่ะ
อ่ะ
กูก็ไม่รู้ว่ะ
เด็กนะกูว่าไม่เด็กแล้วว่ะ
ไม่รู้
ฝั่งนู้นนะกูว่าไม่เด็กแล้ว
กูก็ว่างั้นเนี่ย
มีอะไรสักอย่าง
อืม
สี่ดี ห้าดีอะไรสักอย่าง
อาจจะ อืม
อ่ะลองไปต้องปกแดง
อ๋อ
หลุย เป่าหลุยไหม แต่เซฟซีไหม มีใครสนใจปะ
กินอะไรนะ
สักพักเลยไหมสักพักเลย
โอ้โห
ขออยู่เงียบๆสักพัก
คือคลิปนี้มันจะไม่ยาวเข้าใจไหม ก็
อ้าวรองเท้า ไปดู
ดูอะไรอ่ะ
ไม่ดูละ
อ้าว
มาทำไม
ทำไมวะทำไมวะ สวยอยู่นะ
มึงจะเข้าไปมันก็ได้ยินเสียงว่าสอบถามได้นะคะ
เราถามได้นะคะ
กูแค่อยากเข้ามาดู
เขาบอกว่าอะไรนะ
หึ
ใช่ใช่ใช่
ใช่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 
ปลาออก
ใช่ใช่ใช่
ถึงเวลาออกแล้ว
คุมนะเว้ย ไม่คุ้มหรอก
กลับกันแล้วเหรอ
แล้ว
กลับแล้วไง
ของเต็มกระเป๋าเลย
เออได้แล้วบ้างเนี่ย
ก็ไก่หอหก
หยอดตู้โอ้โหน้ำพุ ละอองน้ำหยดใส่กล้องนะฮะตอนนี้
มีรถรอด้วยวะ
รถรอมีไหมเนี่ย
มีตัวอะไรบ้างเนี่ย
ตอนนี้เพิ่งจะ
เรามาเดินได้แค่ไม่ถึงชั่วโมง
เออ
ก็มีอะรถนะ
จะบ่ายโมง
จะกลับรถบ่ายสองเลยหรือเปล่าหรือยังไง
มันไม่รู้จะไปไหนวะมันไม่มีที่เดิน
เออ
น่าเบื่อ
งั้นก็กลับบ้านไหม
มาก็ไม่พ้นอันนี้สักทีอ่ะ
อืม
วัด ใช่วัด
ก็ถึงกลับเลยไง
เออ
กลับเดินตลาดเล่นดีกว่า ตลาดก็เดิน ก็มีอะไร
ตลาดเลย
เออ
ไปนะก็ไปนะ
โอ้ย เออรถนั้นน่ะ
บายบายเซ็นทรัล
กูนี่ขับกูดูที่ไหนเนี่ย
เราจะไปไหนต่อ
กลับบ้านนี่ครับ จุดประสงค์จุดประสงค์มาแค่ซื้อโทรศัพท์
แกะได้ไหมเนี่ย แกะได้ไหมเนี่ย
จุดประสงค์มาแค่ซื้อโทรศัพท์ให้เพื่อน กูมาทำไมก็ไม่รู้เนี่ย มาให้เปลืองตังค์เล่นทั้งนั้นน่ะอ่ามี message เข้า
เมื่อยมาสองแค่นี้ก่อนมั้ง
เออแค่นั้นแหละ
บายบาย
บ๊ายบาย
ไม่มีหน้ากูแหลมเข้าไปนะไม่มีเนาะ
ตอนนี้พวกเรารอรถไฟกันอยู่
อืม เนเน่ใครเน่
เออ จริงๆมันเป็นรอบบ่ายสองอะนะ รอบบ่ายสองก็กี่โมงนะบ่ายสองตอนนี้กี่โมงแล้ววะ
ไม่ลองครึ่ง
บ่ายโมงครึ่งนะอีกรออีกครึ่งชั่วโมง รออยู่เฉยๆอย่างเงี้ย โอ้ นั่งดูรถไฟไปเรื่อยอย่างเงี้ยนะฮะ
กลัวกลับเลยเนี่ย
ลงไหมลงไหมลงไหม
โปรดทราบด้วยสถานีพิจิตร ผู้โดยสารโปรดส่งตรงสถานีพิจิตรการลงจากขบวนรถสับสกาวสับประกอบได้ที่นำติดตัวมาโดยครบตัวและถูกต้องด้วยนะครับ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งเป็นโมเลตรองหัวที่หนึ่งศูนย์สองเชียงใหม่ปลายสกรุงเทพ อีกตัวโดยสารที่เรียบร้อยแล้วจะเตรียมสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจาก
ถึงแล้วพิจิตร
เป็นที่เรียบร้อยครับ
กลับบ้านนี่ครับ ภารกิจเสร็จสิ้นครับ ภารกิจตามซื้อโทรศัพท์ในวันนี้ก็สำเร็จไปได้ด้วยดี จบการ present เพียงเท่านี้แล้วกันนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้